ทุกคนจำ map ยิงทหารอังกฤษวันนั้นได้ไหมเป็น map ที่ทั้งมีมแล้วก็เมามันมากนะฮะ แต่ล่าสุดหลังจากที่ผมทำคลิปฮาโลวีนที่ผ่านมาแล้วประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย ผมก็ได้รู้จากคอมเมนต์นะฮะว่าที่จริงแล้ว map นั้นเนี่ย คนสร้างเลิกทำไปแล้ว ฟังดูแล้วน่าเศร้ามากนะฮะ แต่ว่าอันที่จริงคนสร้างก็แค่ไปทำ map ใหม่เฉยๆและนี่ก็คือที่มาของคลิปในวันนี้นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Bots and Muskets Redux หรือจะเรียกว่าเป็น Bots and Muskets ภาค 2 ก็ได้ โดยรอบนี้งาน art เนี่ยเรียกได้ว่าดูดีขึ้นมากๆเลยนะ เทียบกับภาคหนึ่งที่ตอนนี้เป็นคลาสสิกไปแล้ว ก็เนี่ย <laughs> มีคลิป trailer ซะด้วยเอาละยังไงเอ่ย โอ้มิสเตอร์เกตให้อิสระกับฉันหรือว่าจะแบบให้ฉันตายไปเลยก็ได้ โอ้ teaser สุดโหดโคตร intense โอ้โห มีแอนิเมชันซะด้วยเอาละทุกคนไปกันดีกว่า โหลดเสร็จเรียบร้อย โอ้ มีเพลงซะด้วย ปิดเพลงได้สุดยอดจริงๆเอาล่ะ เริ่มเกมมา นี่มันเป็นแบบเป็นตาที่ยังเริ่มอยู่นะฮะ ซึ่ง เขากำลังยิงกันอย่างเมามันนะ คนนี้เป็นฝ่ายป้องกันใช่ไหม เหมือนจะใช่ <laughs> แล้วเขาก็ปลิวไปแล้ว ไม่นะ อ๋อ นี่ยังเหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน จัดการมัน ตีมันเข้าไป มันมาแล้ว มันน่าโกรธมาก มันเข้ามา มันตู้ม มันตาม ตายไหมนั่นคนนี้ โอ้ สไลด์เอื้อตาย เอ๊ะแต่รอบนี้เหมือนจะไม่ได้พูดถึงเรื่องประเทศเลยฮะ มันพูดแค่บอทชนะเฉยๆอ่ะ แล้วก็มาอีกรอบนึงระบบเล็งถือว่าดีขึ้นนะในมือถือ มันดูแบบมันดูง่ายขึ้นเยอะเลยอะ แต่มันจะยิงไงนะ อย่าบอกนะกดจอเพื่อยิง คือ ไม่จอก็ดาบ ผมว่า โอเคมันกดจอเพื่อยิง เวรกรรมระบบนี้อีกแล้ว โอ้โห ระบบนี้ฉันเกลียดมาก เอาเป็นว่าเอาละนี่ reload เข้าไป เลิกบ่นเลิกบ่นแล้วมาทำงานเพื่ออิสรภาพมันดีกว่าปึ๊บสวย reload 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 ไปไปไปทุกคน let's go จัดการพวกมันให้หมด โอ้โอ้โอ้มันอยู่นู้น โอ้ยิงว่าวโอ้หนีเข้า cover โดยด่วน <laughs> ไม่น่า push ออกไปเลย เอาละแล้วก็ชึบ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 โอ้โดนโดนโดนสวยสวยอู้ผมก็โดน มีอีกสองตัวตรงนี้น่าจะเป็นสองตัวสุดท้ายแล้วมั้งเอาละ ปะทะกับ player สามคนจัดการมัน มันยิงว่าวสวยจัดการโอเคตัวเดียวตัวเดียวเบคอนเบคอน <laughs> มีคนหนึ่งตายเบคอนจัดการโอเค เอาตรงๆเนี่ยการออกไปมันดูเป็นไอเดียที่แย่มากเลยอะแล้วควรจะแบบอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเลยอะใครถึง5แต้มก่อนจะชนะนะฮะดูจากข้างบนดูที่นี่ยาวๆไปโอเคยิงช้าไปนิดนึงจัดการมันหมาโอไฮโอ ไปเลย ไอเขาชื่ออะไรนะเขาชื่อโอโอเลโตนึกว่าโอไฮโออะละอีกรอบอีกรอบอีกรอบโอ้โหโอ้โหตรงนู้นยิงกันเมามันมากเลยอะเหมือนผมจะว่าไว้น่ะผมแบบอยู่ไกลๆดีกว่าลดโอกาสตายมั้ง นิดนึงแหละโอ้โอ้ว้าวเอาเป็นว่าไปทุกคนได้เวลา close quarter แล้วนี่โอ้โหมันแบบมันฉลาดขึ้นนะเนี่ยมันแบบมันถอยได้ด้วยอะถอยแบบมีแอนิเมชั่น แต่มันเริ่มชาร์จกันมาเลยว่ะมันแบบ มันมารัวๆเลยอะโอ้ยในมือถือที่มันแบบมันยิงยากจริงนะถ้าเกิดโอ้ยถ้าเกิดจะยิงเร็วๆอะ ไปอีกไปอีกรอบนี้ผมเป็นแนวหน้าดีกว่าไปเลยทุกคนได้เวลาชาร์จกันแล้วนี่ไปที่ธงอังกฤษ Pit of Death กับอะไรไม่รู้ อังกฤษอยู่ไหนอะ โอเคอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเห็นละเห็นละนี่จัดการมันโอ้ยพอไปโดน aimbot เลย สู้ๆเพื่อน ไอหัวโตหัวโต vs 3 บิทิตเอือไปอีกไปอีกยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดไปไหนต่อดี ชาร์จไปไหนเพื่อนไม่รู้สิ เอาเป็นว่า clear corner ไม่มีอะไร อ่าฮะแล้วก็ฝั่งนี้โอเคมีแบบมีเยอะมากสวยหนึ่งตัว ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มาโอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ปึ๊บหนึ่งตัวแล้วก็มาแต่มานี้โอ้ย <laughs> ยิงระยะใกล้ แต่น่าจะไหวอยู่มั้งเพื่อนเราแบบอยู่ในบ้านกันเต็มเลยอ่ะคือในบ้านยังไงมันก็ปลอดภัยกว่ามันแบบมันแคมป์เลยอ่ะ ตรงนี้เป็นแบบ Fort West เป็นแบบป้อมปราการที่ตะวันตกแล้วอังกฤษออกเกิดที่ Fort East ใช่ไหมก็คือสองฝั่งมาเจอกัน ไม่มีด่านเดียวเหรอ ไม่รู้ดิลองเล่นให้ครบ5ตาก่อน ไปไหมเพื่อนไปอีกไหมรอบนี้ไม่มีใครไปแล้วโอเคมีไปสองคนสู้ๆ <laughs> เราอยู่นี่ดีกว่า <laughs> เข็ดแล้วบอทเกมนี้แบบไม่มีการยิงว่าวเลยนะมันแบบเป็นโคตร OP เลยอ่ะตรงโน้นมันข้ามไปละ มันกำลังจะมาแถวๆนี้ หรือไม่ โอเคมันมาแล้วยิงเข้าไปไม่รู้โดนหรือเปล่าหน้ายิ้มจัดการมัน ชืบตรงนี้สวยหนึ่งตัว หลบ cover ดีๆหัวโตระวัง เอาละหัวโตไปตรงนี้ยิงเข้าไปเมื่อกี้ยิงระยะใกล้ใช่ไหมโดนกลับไปซะแล้วก็ตรงนี้ reload อีกยิงเข้าไป อีก โดนเหมือนกัน แต่ไหวไหวไหวเราแบบ strength in number สองตัวสองตัวชาร์จเลยชาร์จเลยนั่นแหละชาร์จชาร์จเลยเข้าไป เรียบร้อย จบแล้ว ใช่ไหม ยังเหลืออีกสักที่หนึ่งไหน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  มีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไซอ่ะ อยู่ที่ fort อ่ะไม่อยู่ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ fort west fort west west ฝั่งนี้เพื่อน mark ไม่ได้น่าเสียดายนี่ในนี่มาอยู่ในนี่โอ้เรียบร้อยโดน ambush นี่รู้ตำแหน่งกันละไปตรงนี้หัวโตหัวโตโอ้หัวโตบิน ยังไงเพื่อนยังไงไหวไหมไหวไหมโอ้โดน aimbot กันหมดทั้งทีม หรือเปล่า มันยังไม่จบ แล้วยังเหลือทีมอยู่คนหนึ่ง เหลือใครอ่ะอ๋อแล้วเหลือเบคอน อยู่ที่ฝั่งซ้ายเพื่อนมีใครไปบอกเขาหน่อยไหม มันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วมันกำลังติดเสาอยู่ใจเย็นเบคอนอย่าข้ามฝั่งนะอย่าข้ามอย่าข้าม อย่า โอเคโอเคหลบหลบหลบ cover นั่นแหละอ่ะละมันอยู่ข้างหน้ามันมาแล้ว ยิง โอ้สวยงามเบคอนเบคอนโคตรเทพเลยอะอยู่เป็นคนสุดท้ายตลอดโอ้ชนะแล้ว โอ้แอนิเมชันมาด้วย นี่แกเอาจริงเหรอเนี่ย เราแพ้ที่ Crossroads กันเหรอ มาแค่งานง่ายๆเอง อย่าแบบทำตัวเวอร์ไปเลยอะ <laughs> นายนำเราไม่ดีด้วยซ้ำอะ โอ้นี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยอะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากความแบบความผิดพลาด โอ้นั่นพอแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ เดี๋ยวเรื่องอะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วก็ไปต่อใช่ไหม สรุปคือโอเคสรุปคือมีแมปเดียวก็โอเคอยู่เข้าใจได้ไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้จะรอดไหม อ๋อแล้วก็อันนี้ cutscene เริ่มฮะ อ๋อมีเรากับคนนี้ พวกเขา เอาเขาไปแล้ว โอ้โหอังกฤษมันแบบ อังกฤษสเรล อ๋อแบบกำจัด กบฏอะไรประมาณนี้กบฏอเมริกา ให้ฉันเป็นอิสระหรือไม่ก็ให้ฉันตายไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบมาปลดแอกให้อีกทีหนึ่งเอาเล็กข้างบนบั๊กเหรอโอเคโอเคเปลี่ยนละกลับเป็นเหมือนเดิมเอาไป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 ปลดแอกกันดีกว่าทุกคนปลดแอกทาสนี่เดินไปข้างหน้า march forward อยู่ฝั่งโน้นเฮิบ ไม่โดนทางนี้ต้องการกำลังเสริมหรือไม่โอ้ต้องการมากๆเลยแหละ เล็งยากมากแต่ว่านั่นแหละโอเคเรียบร้อยหนึ่งตัวหนึ่งตัว แต่ว่าระบบภาคใหม่ภาคโอ้ยภาคใหม่ภาคนี้มันดูเร็วขึ้นนะคือแบบปกติปืน reload ภาคที่แล้วอ่ะมันนานมากเลยแต่นี่แบบโอ้เมามัน แล้วก็ไล่เก็บตัวสุดท้ายอ๋อสองตัวสุดท้ายสามตัวสุดท้าย กี่ตัวกันแน่วะเนี่ยสี่ตัวสี่ตัว ยิงยิงเข้าไปมันบุกมาแล้วระวังเอื้อมัน aimbot อีก โอ้ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอด โอ้สามรุมหนึ่งไม่นะเพื่อนGG แล้ว เออ ไหวไหมไหวไหมตรงนี้ ขอดูแบบดู corner หน่อย ชึบเรียบร้อย snap สวย อะละ มีทางไหนอีกทางนู้นไหวไหมทางนู้นน่าจะไหวอยู่อะละทางนี้จัดการมัน โอเคจัดการหมดแล้วจัดการหมดแล้วเหลือฝั่งนี้โอ้โหโอ้โหอยู่กันเป็นกองร้อยเลย ไม่นะทำไมจู่ๆพวกเราก็ skill issue ไม่รู้เหมือนกันแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราแพ้มันจะเป็น cutscene เลยไหมน่าจะเปลี่ยน cutscene นะถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดเพราะว่านั่นแหละ ฝั่งนี้3คน อะล่ะ ระวังเพื่อน snap snap ออกไป snap แล้วก็ชืบ snap ไปทางนี้ชืบ snap ไปทางนั้นไม่โดนอะไรเลยมันมาอีกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วถอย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 แล้วก็ชืบตรงนู้นอะล่ะแล้วก็ต้องสู้ละสู้แบบลูกผู้ชายนี่มาแมนแมนเออ การตีระยะใกล้เป็นไอเดียที่แย่มากนะฮะปืนมันชอบหล่นนะแล้วแบบมันไม่ต่อเนื่องเลยอะ อะละ ทำไมผมวิ่งอะเดี๋ยวนะ เอาปืนผมพังเลยผมเล็งไม่ได้แล้ว What เอาพัง โอ้เอาไม่พังพังหรือไม่พังกันแน่ไม่รู้ดิโอเคไม่พังไม่พัง What <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น FPS เจ๊งเราจะตีอ้อมหลังมาตรงนี้ ระวังระวังเพื่อนชึบชึบฝั่งนู้นโอเคแล้วก็ตรงนี้ โอ้ยเมื่อกี้มันยิงแบบไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำไปเนี่ยโคตร aimbot เลย Lock in lock in จะจัดจังหวะนี้ ยิงขาก็แบบ one shot ซะด้วย เกมโคตร hardcore อะละนี่ไปอีกไปอีกไปอีก เดี๋ยวเราระวังฝั่งขวาเองนะระวังโอเค ไม่ต้องละเอิบเอิบเอาว้าวได้ไงเมื่อกี้ไม่รู้ ขวาขวาขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ขวา เคลียร์ขวาไปซ้าย นี่เคลียร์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 ที่จริงซูมออกก็ได้ไม่ต้องเคลียร์หรอกนี่นี่นี่ไปไปไปมันอยู่ไหนไม่อยู่ไหน มันอยู่สักค่ายหนึ่งมั้ง เดี๋ยวเราฟังเสียงปืนกัน เพราะผม PTSD จากรอบที่แล้ว เพื่อนตายกันเกือบทั้งตีเอาโอ้โอเค เจอละเจอละเจอตัวละ ชึบโอ้ สวยงาม ตัวสุดท้าย อะละอะละมันเริ่มชาร์จกันมาแล้ว เอาไงดีเอาไงดี โอ้ ตรงนู้นแตกหรือเปล่า เมื่อกี้เห็น โอ้ เห็นชุดทหารอังกฤษเต็มๆเลยอะโอเค มันมา มันมา ชึบ เข้าไป ชึบ ฮึบ โอเค สวยสวยสวยเราโดนเราล้อมแล้วเพื่อน เอาไงดี ค่ายโดนแตกแล้ว ไม่ บ้านเกิดเรา ไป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 ไง ไปไง ไปทางนู้น ไปทางนู้น โอ้ ไปทางนี้ โอ้ โอ้ยิงเป้าทั้งคู่เลย แล้วผมแบบซูมกล้องออก ผม bug อะละผมล่อมันก่อนแล้วกัน ให้เพื่อนยิงได้ โอ้โห snipe โอ้ยทำไมมันเล็งไม่ได้เนี่ย โอ้โอ้เกมอย่างพังอะอะละเอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็สามารถยิงไปได้นะ และ player เราก็ชนะอีกแล้ว และรอบต่อไปนะฮะ ผมลองแบบลองแพ้ดูบ้าง อันนี้อยู่ในเซิร์ฟวีแล้ว เพราะว่าเซิร์ฟปกติเมื่อกี้จู่ๆก็เก่งกันเกิน <laughs> ไม่แพ้เลยสักตาเดียว เฮิบเรียบร้อย บอชนะ5รอบแล้ว cutscene ว่าไง โอ้โห นี่เกสก็โดนจับไปด้วย เดินต่อไป ไอ้พวกกบฏ โอ้ อย่าง dark เอาเป็นว่าประมาณนั้นละกันนะฮะสำหรับ Bots and Muskets Redux ถือว่าสนุกขึ้นนะ ถึงแม้ว่าระบบปืนในมือถือมันจะแบบแปลกๆ แต่ว่าสุดท้ายมันก็เร็วขึ้นขัดใจน้อยลงแล้วก็นั่นแหละ ถ้ามีchapter ใหม่มามากกว่านี้อีกก็น่าจะลงตัวเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งสังเกตนะฮะ คือ map เนี่ยมัน optimize ดีขึ้นมากๆเลย ภาคหนึ่งคือแบบ ถ้าเกิดเจอบอทประมาณ 10-20 ตัวเนี่ย เครื่องผมค้างไปเลยนะฮะ มือถือคือแบบระเบิด แต่อันนี้มันแบบ 60 fps ชิวๆเลยอะโดยที่เครื่องผมแทบไม่ร้อนด้วยซ้ำนับว่าพัฒนาขึ้นแบบน่าประทับใจ ประมาณนั้นมีความเห็นไงสามารถบอกกันได้ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปละ bye